สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องเฟิร์นเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องเฟิร์นนะคะอยู่ที่โกดังรถเข้าใหม่นะคะ วันนี้น้องเฟิร์นนะคะจะมารีวิวนะคะ รถเข้าใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็นนิสสันนะคะนิสสันมาร์ชนะคะ หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ซี วี ที ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ทั้งสองคันนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาชมรายละเอียดนะคะ ทั้งสองคันกันนะคะ เริ่มจากคันนี้นะคะอ่าคันนี้นะคะเป็นนิสสันมาร์ชนะคะ หนึ่งจุดสอง อี ซี วี ที นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาที่เปิดตัวนะตอนนั้นนะคะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่นะคะน้องเฟิร์นไม่ขายนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ขายเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ รถเดิมๆ สเปคเดิมๆ สเปคเดียวกันทั้งสองคันนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาชมนะคะ รายละเอียดทีละคันนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่เพียง สามหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถปี สิบเก้า นะคะอ่าในส่วนของหน้ารถนะคะ คันนี้นะคะได้กระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ มาพร้อมกรอบโครเมียมนะคะ มีโลโก้นิสสันนะคะ ในส่วนของไฟคู่หน้านะคะ จะได้เป็นแบบ multi reflector นะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ มีไฟ daylight ด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของล้อนะคะ คันนี้นะคะได้ล้อกระทะนะคะ ขนาด สิบสี่ นะคะ ได้ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ทั้ง สี่ เส้นค่ะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดมาให้กรอบด้านข้างตัวรถนะคะอ่ากระจกนะคะมองข้างนะคะ จะเป็นระบบพับไฟฟ้านะคะ คันนี้นะคะเป็นรถเดิมๆ สเปคเดิมๆ จากโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะคะมีการติดคิ้วนะคะ เป็นของศูนย์นิสสันมาร์ชมาเลยนะคะอ่าเอาเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของท้ายรถกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะได้ท้ายรถได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ คันนี้เป็นแฮชแบ็กนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ มาพร้อมสปอยเลอร์หลังและไฟเบรกดวงที่สามนะคะอ่าในส่วนของคันนี้นะคะ อ่า ช่องเก็บสัมภาระจะเปิดจากด้านหลังนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของช่องเก็บสัมภาระกันเลยนะคะ ช่องเก็บสัมภาระมีขนาดอ่าอาจจะไม่เยอะมากนะคะ แต่ก็บรรจุของได้ในระดับหนึ่งนะคะ และคันนี้นะคะยังมียางอะไหล่มาให้ด้วยนะคะ ยางอะไหล่เป็นยางอะไหล่เบิกใหม่จากศูนย์นะคะ มาพร้อมชุดเครื่องมือและแม่แรงให้ครบค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในรถกันบ้างนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในรถนะคะ ภายในรถนะคะจะเป็นโทนสีดำนะคะ ก็คือสภาพใหม่ๆเดิมๆนะคะ มาใหม่ๆเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่มีการทำความสะอาดนะคะ แต่ถือว่าเป็นสภาพป้ายแดงเลยค่ะอ่าเอาเดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์ของคันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์เพียง สามหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าการใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ รถใหม่ป้ายแดงกันเลยค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ในส่วนที่เขาเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ เขาสามารถพับเบาะลงได้นะคะอ่าพับเบาะลงได้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนะคะ ถือว่าฟังก์ชันครบครันนะคะอ่าสภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมอีกคันหนึ่งกันบ้างนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะก็จะเป็นรถปี สิบเก้า นะคะ จด สองพันยี่สิบ นะคะอ่าในส่วนของสเปคก็จะเหมือนกันนะคะ เหมือนกันเกือบทุกอย่างเลยนะคะ มีไฟ daylight นะคะ เป็นล้อกระทะนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในคันนี้นะคะว่ามีความสดมีความใหม่ยังไงนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะก็จะได้เป็นภายในโทนสีดำนะคะ สเปคเดียวกันเหมือนกันนะคะ และคันนี้นะคะอ่าได้เครื่องเล่นเสียงนะคะแบบ ซี ดี นะคะ เอ็ม พี สาม วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แอร์เป็นอนาล็อกนะคะ ปรับมือหมุนได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สภาพใหม่จริงๆนะคะ มีกระจกแต่งหน้าให้ด้วยนะคะ พลาสติกจากศูนย์ยังอยู่ครบเลยนะคะเมื่อกี้ไปชมคันนู้นนะคะ ไมล์สามหมื่นแปดพันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมคันนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้มีกุญแจสำรองให้ครบค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาชมคันนี้บ้างนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นเองนะคะอ่าปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะคะอ่าได้รถป้ายแดงไปใช้เลยนะคะ ในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพัน เท่านั้นเองค่ะอ่าเดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ถือว่าไม่แคบจนเกินไปนะคะ เป็นรถมินินะคะ ขนาดเล็กนะคะ แต่ฟังก์ชันครบครันนะคะอ่าคันนี้นะคะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ลายตารางหมักฮอตแบบนี้เลยนะคะ มีพรมยางกระดุมมาให้ด้วยนะคะ ก็คือครบเลยนะคะอ่าฟังก์ชันครบนะคะ อุปกรณ์ครบอะไหล่แท้จากโรงงานโดยตรงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของท้ายรถคันนี้กันค่ะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะ ก็จะเป็นอ่าเป็นขนาดมินินะคะ ถือว่าไม่เยอะมากนะคะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นแฮชแบ็กนะคะ เขาสามารถพับเบาะลงไปได้อีกนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนะคะ เดี๋ยวน้องเฟิร์นพับให้ดู นี่นะคะแฮชแบ็กมินิคันนี้นะคะอ่าเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนะคะ ไม่เล็กนะคะ สามารถใส่จักรยานได้เลยนะคะอ่าฟังก์ชันครบครันแบบนี้นะคะ อีโคคาร์ขนาดเล็กแบบนี้ถูกใจใครต้องรีบจองกันเข้ามาเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เริ่มจากคันนี้ก่อนนะคะ ทั้งสองคันนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Eco Car นะคะ ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เป็น Eco Car ประหยัดน้ำมันนะคะ และซูมเห็นใกล้ๆเลยนะคะ ว่ารถเดิมๆ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ภายในห้องเครื่องมีความสะอาดพร้อมใช้งานนะคะ แบตเตอรี่ใหม่นะคะ จุดบาร์โค้ดต่างๆนะคะ รอยเมคอาร์ต รอยเมคสีจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ จุดน็อตฝากระโปรงนะคะ ยังไม่เคยมีรอยขยับหรือรอยไขเลยนะคะ ฝากระโปรงแท้เดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ เครื่องหมายมาตรฐานมอกต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปชมคันนู้นกันบ้างนะคะ มาคันนี้นะคะก็โครงสร้างเดิมๆ รถยนต์เดิมๆ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ภายในห้องเครื่องสะอาดแห้งสนิทนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ แผ่นเพจจากโรงงานนะคะ รอยเมคสีเมคอาร์ตนะคะ บาร์โค้ดจากโรงงานอยู่ครบทุกจุด แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ใหม่ จุดน็อตฝากระโปรงไม่เคยมีรอยขยับหรือรอยไขมาตรฐานมอกต่างๆ ก็ยังอยู่ครบค่ะ โครงสร้างเดิมๆ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ เล่มไม่ชำรุดสูญหาย เล่มพร้อมโอนทุกคันนะคะอ่า และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจน้องมาร์ชสองคันนี้นะคะ ย้ำราคาอีกทีนะคะนิสสันมาร์ช หนึ่งจุดสอง อี ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ รถปี สิบเก้า นะคะ ผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจต้องรีบโทรมาจองนะคะ เพราะมีเพียงแค่สองคันเท่านั้นเองนะคะ หรืออยากมาดูรถคันจริงนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มีนบุรีนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเสียใจโทรมาจองนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ ไปหาถึงที่บ้านท่านเลยนะคะ ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ เพื่อรับชมนะคะว่าในคลิปหน้าน้องเฟิร์นจะนำรถรุ่นไหนคันไหนมานำเสนอให้ท่านชมกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ